ตอนนี้นะคะเราจะมากล่อมน้องพีรักพีนัทให้หลับนะคะ ค่ะ การหลับเป็นตายไงเรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะ คือการหลับเป็นตายค่ะ การหลับไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ชอบให้เกาพุงค่ะ แล้วก็จะหลับดูซิหลับเป็นตายเป็นงี้ไหม อ๋อ รู้สึกตัวอยู่ยังไม่ตายยังไม่ตาย เออ ไม่แกล้งเราอูไข่แดงเลย ไม่แกล้งเราไม่แกล้งเรา นอนนอนนอน จะนอนท่านี้จริงๆเหรอ นอนท่านี้ใช่ไหม ตาเหลือกด้วย ตาปิ้นด้วย ดูค่ะ นอนท่าสวยมากนะคะทุกคน เออ งอข้าง งออีกข้างหนึ่งไป เออ งอ เออ งออีกข้าง เฮ้ย น่ารักเชียว บ๊ายบาย เออ ไม่กวนแล้ว ไม่แกล้งแล้ว เออ หลับหลับหลับ ตายไหม อ๋อ <laughs> เออ ไม่แกล้งแล้ว ไม่แกล้งแล้ว ไปจริงๆแล้ว ง่วงมากๆ ง่วงแบบ ง่วงที่สุดอ่ะ อืม ไปละค่ะ บ๊ายบาย เออ เดี๋ยวลองลอง ลองจับลูกสิ อืม ไหนนั่ง นั่งลุก นั่งขึ้นมา นั่งขึ้นมาลูก ยืน ไม่มีแรง อ่ะลูก ไปยืน ยืน เออ เก่งอ่ะ ตอนเด็กๆยืน อ่ะ ล้ม ล้มลงไปนอนเฉยเลย โอเค โอเค ไม่กวนแล้ว บ๊ายบายค่ะทุกคน